ครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนายครับ วันนี้พามาเบิง รถเก่าหาครับไถให้หน้าให้หน่อยๆครับ เบิ่งครับ เดินหน้าครับ เดินหน้ามากกับวิดต่ำข้างหน้าครับ ข้างหน้าให้หน้าให้หน่อยครับนี่ครับให้หน่อยครับ ส่วนสีไทยแล้วนี่มีตาห้อยครับ คุณครับ เอ็ม ยู อยู่นะครับ เบิ่ง เอ็ม เก้าหาก่อนครับเดี๋ยวผมจะ พาลงไปเบิ่ง เอ็ม ยู ครับ เป็นเก็บแก่ข้างหน้าอยู่ครับ ให้หน้าหน่อยๆจังสิมันต้องเหมาะกับ รถหน่อยครับผม รถใหญ่สิบ่ปานใดครับ ไงกุ๊บครับ ฝนบ่ตก เสียเสยลุยเองครับ ไปครับเอาครับ ไปเบิ้ง เอ็ม ยู ครับ ครับ เอ็ม ยู กำลังเก็บข้างหน้าครับ เก็บแจกข้างหน้าครับ ให้หน่อยๆครับ ไถหว่านข้าวครับผม ไปครับผมจะพาไปเบิ้ง เอ็มเก้าหาครับ สลับสลับสับเปลี่ยนกันเบิ้งครับ ครับ เบิ้ง เอ็ม เก้าห้าเจ็บแต่ข้างหน้าครับ ไงกุ๊ก ไม่อยากจะเอ้ยครับ เก็บไก่โบด บะขี้เมาก็มีเครื่องเสี่ยวครับ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ไปไทยแน่เลย ไปครับ ผมจะพาไป
ถอยมาอีก ถอยมา
ครับลูก ลูกชายเสียเซครับสั่ง สั่งให้ถอย ไปครับ ผมจะพาไปเบิ้ง ผู้สาวครับ ไปกันเลยครับ ครับผู้สาวอยู่เทียงเทียงหน้าครับไปครับ เทียงแล้วครับ หอนค่ะหอนเนี่ย
อะไรก็เป็นเพราะอะไรก็เพราะอะไรเนี่ย
นี่ครับ
ไอ้
ผู้สาวครับผู้สาว
มาดิ
เบื้องใดครับ
อุ้ยอ่ะ
มากับพ่อมา
ไอ้แรกมากินสิวะไอ้แรก
วางเขาครับ
อย่า
ครับผม อยากอายกล้องครับผู้สาวก็ได้
มาบ้าแล้วเนาะ
หันแต่ทั้งขางใส่
มึงรอบอ่ะ
เออ อุ้ยหัวพุดภาคต่ำอันนี้ครับ สังกะสีครับมันต่ำ
ตา
ผม เสียเสือได้ลงมาแล้วครับได้ให้ลูกไส้ขึ้นครับแล้วครับผม ครับ เสียเสือ ให้สัมผัสได้ครับเสียเสือครับ แล้วยักทงแล้วครับ
สองครับ
สองทงแล้วเสียเสือว่า เมืองนู่นหนวดงอกบ่ครับ
หัว เท่าแล้ว
โอ้ยหน้ามืดหน้าแหล่ครับ บ่แม่นหยังเด้ หน้าแหล่ย้อนนั่นงวดรถมันไหลครับ ช่วงนี้
มันติดโควิด
บ่ธรรมดาครับ มาแต่ไสครับว่าไงครับ
นึกยังหอย
ใส่ครับได้ของที่ใดครับว่าไง
หอยโป่งหอยปังหอยนั่งล้มหอยนั่งฟ้า
มันได้ตั้งแต่ฟื้นกับขวดเหล้าเขาเนี่ย
เปิดให้เบิ้งได้ล่ะพ่อใหญ่เปิดให้เบิ้งนะครับเปิดให้เบิ้งนะครับ
โซ่บ่โซ่บ่
มันยังครับ โอ้เปิดจะคอยได้หอยสีแลนหนี้ครับ โอ้ยหอยอยู่ใส่ครับ
มิตรนอ
หน่อไม้ครับผมหน่อไม้หน่อไม้
โอ้ยจะเป็นรักน้องไม่เสีย
บ่ได้ลากแล้วมันเห็นอยู่หันก็เอารถแล้วนะ
หน่อไม้ครับผม
แหมนอดบง
ยังกายซื่อๆไป
หน่อไม้ครับผม พ่อใหญ่ ไอ้หน่อไม้นี่ไปปรับไหมบ่หรือยังไงครับ
พอได้กินน้ำเย็น
พอได้กินน้ำเย็นโอ้
น้ำเย็น
โอ้ยเพิ่นเป็นลูกน้องกำนันเนาะ
ครับครับครับ
ไปนี่ก็กินน้ำเย็นก่อนราก
โอ้มี
กินน้ำ
มีคำคมสอนใจวะครับ
มีอยู่
มามาครับ
กินน้ำเย็นแล้วไปใส่วัดจี
แม่นครับ
ต้มน้ำไม่กิน
โอ้
เอาไปเยอะจักหน่อยดีตัว
ยังสันนะครับ
อันนี้มันแพ้อยู่มีข้านถางเว้ย
เอาเอาเอาครับ พ่อใหญ่เพิ่น มาเล่นน้ำครับอยู่ทงไฮทงหน้าครับผม
ยี่เลยถังก็ก่อไฟเว้ย
ครับ
เอาลงห่วยกับจมเมดบ้านเมดเรื่อง ใจายมาว่าจังเสีย ใจายมาว่าจังเสีย
สาวหน่อยครับผม
ฉันมึงบ่ต้องไป
แหม
กินกินหลายๆคนเนี่ยล้างผู้เดียวเหรอบ่ล้างเด้อ
เรียนแห้งนะดินโป่งไกลประเดี๋ยว
เอาละครับ ทางหมุนครับบ้านผีเขาสิงครับ ไงกุ๊บ
เฮ้ยบ่ได้รุ่นบ่คือดันนะ ดันนึกว่าได้รุ่นไอ้เฮ้ยพา
สุดยอดครับสุดยอด
ไอ้เดี๋ยวรุ่นบ่ขึ้นเลย
ครับผม
มาบ่ทันดัน
มาบ่ท่านดันดีพ่อไง
อืม
จะลงมามาหันบ่
โอ้ยมาบ่กัน
นัดกันแต่เมื่อเช้านี่แต่เมื่อ
จุ่มบ่ทันลงเองเรื่องกันนะ
แต่เมื่อคืนนี่
ป่านนี้ดันพุ่นแล้วมานี่เนาะ
แต่เมื่อมา มาพร้อมกันแล้วครับนายใหญ่
เออ กินข้าวแล้วกันลงจากการ โอ้ยบ่ทันดันว่าดิเห็นดันอยู่ไปนั่น
ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ
เออโอ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ
โอกาสโอกาสนะโอกาสนะโอ้
สวัสดีครับ